สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึงทางฝั่งของแม่น้องชมพู่ ที่ได้มีการไลฟ์สด โดยใช้ชื่อคลิป มีการใช้ชื่อคลิปว่า เสร็จล่ะ นึกว่าจะแน่ และก็มีช่วงหนึ่งนั้น ช่วงที่แม่น้องได้มีการไลฟ์สด ก็ได้มี FC ของแม่น้องชมพู่ได้มีการสอบถามว่า คดีของน้องชมพู่นั้น ตำรวจได้มาบอกความคืบหน้าไหม แม่น้องชมพู่ก็ได้บอกว่า ก็ขอให้รอ รอไปพร้อมๆกัน ไม่อยากให้ข่าวนั้นรั่ว และก็พังไป เพราะอะไร และให้โอกาสกับตำรวจ ได้มีการทำงานได้อย่างเต็มที่ และในช่วงจังหวะหนึ่ง ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้มีการ เม้นแสดงความคิดเห็น โดยได้บอกแม่ว่า ที่ผ่านมาก็ขอโทษครับ แม่น้องชมพู่ก็ได้บอกว่า ให้อภัย ก็ยังดีกว่าที่ผ่านมาไม่มีใครขอโทษเราเลย ให้อภัย และคนที่น่ารังเกียจ ที่สุด และน่าโกรธ น่าฟ้อง น่าร้องที่สุดก็คือเพจ โดยใช้ชื่อ Facebook มาคอมเมนต์ที่ไม่ดี เข้ามาด่าและก็มาเม้นใน Facebook ของแม่ เหมือนแม่นั้นได้อยู่ในดงของนรก เหมือนด่าเหมือนแม่นั้นไม่ใช่คน เหมือนด่าเป็นสัตว์เป็นอะไรต่างๆน่ากลัวที่สุด น่ากลัวมาก คือเพจต่างๆนั้นขายเราทุกวัน ไม่ยอมหยุด แม่น้องชมพู่ยังได้มีการพูดต่อ ถึงเพจ หรือช่อง YouTube ที่ว่า ทรโขงเหลือง ตอนนี้นั้นไปไหนแล้ว ไม่รู้ว่าฉันไม่เคยปล่อยปละละเลยคุณเลย จะบอกให้ ถึงแม้ว่าคุณจะขอโทษพี่อาจ แต่แม่ก็ไม่เคยยกโทษให้กับคุณเลย เพราะคุณไม่สำนึกผิดเลย สิ่งที่คุณทำนั้นมันถูกต้องเสมอ ช่องที่แม่น้องชมพู่ว่านั้นก็คือช่องเมาเมากระจาย และส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือ กุ๊ก ก็เหมือนกัน คนที่เป็นกุ๊กนั้น ซึ่งแม่ก็หมายถึงช่องของเชฟยัน ถึงแม้ว่าคุณจะมีการปิดตัวเอง แต่แม่ก็มีการเก็บข้อมูลไว้หมดแล้ว คุณเมาเมากระจาย คุณอยู่ที่สุโขทัย คุณอย่าคิดนะ ว่าจะหนีพ้นนะ ไม่เห็นตัวตน แต่อย่าคิดว่าจะหนีพ้น ถึงแม้ว่าแม่ชมพู่นั้น จะเป็นมดตัวเล็กๆ แต่ก็ยังมีมดตัวใหญ่ๆ ที่หวังดีก็มีอยู่นะ คนดีๆ เขาไม่ค่อยแสดงตัว เขาคอยให้กำลังใจ ทุกคนที่เคยมั่นใจในตัวแม่ ก็คอยช่วยเหลือ แม่หลายๆด้าน หลายๆอย่าง สำหรับใครที่เคยด่าแม่ เฟซบุ๊กเล็กๆ ที่เหมือนเป็นตัวแม่ตัวพ่อ เป็นชาวบ้านในตอนนั้น อย่างน้อยขอโทษแม่ แม่ก็ให้อภัย แต่เพจก็คือ เขาขายเราทุกวัน เขาขายคลิป ขายยอดวิวเยอะมาก ในขณะที่แม่นั้น เจ็บช้ำอย่างรุนแรง คุณกลับได้เม็ดเงินมหาศาลเลย ขายทุกวัน คุณมีความสุขจากการฆ่าฉัน เฟซเสื้อผ้าก็เข้าไปด่าเยอะ จริงๆ แม่ชมพู่นั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินบริจาคเลย แค่เอาเงิน YouTube จากช่องต่างๆ ก็รวยเละเลย แค่ขอทนายดีๆ จากใครสักคนก็ได้ แต่ก็ขอขอบคุณ ว่าชีวิตเราก็ดีขึ้น ปฏิเสธไม่ได้เลย เราได้เงินจากการที่คนได้นำเงินมาให้ ตอนที่มีงานศพน้อง แต่เราพอและหยุด ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่า เป็นการเปิดรับบริจาค มันเป็นบัญชีที่ได้มีอยู่แล้ว เป็นบัญชีเลี้ยงหนู ด้วยความที่เราเป็นชาวบ้าน ก็เลยได้มีการโพสต์บัญชี และตอนนี้บัญชีก็ยังไม่ปิด แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคอีกเลย มีคนมาขอเลขบัญชีก็ไม่ได้ให้ และส่วนตอนที่มีงานศพของน้อง ก็ได้มีคนบอกว่า ดีใจด้วยนะ ได้3 ล้าน แม่ก็ยังตกใจอยู่เลย เกิดความงง แล้วก็ไปเช็คดู มันไม่ใช่3 ล้าน แต่มันเป็นเงิน 40,000 บาท ก็ต้องขอขอบคุณทุกคน และจากการเปิดรับบริจาค ก็จะมีเงินอยู่ราวๆ 170,000 บาท ก็จะเหลือเงินในการลงทุนเสื้อผ้า มาขาย มาตั้งทุนในการเลี้ยงชีพ ซึ่งแม่ชมพู่นั้นขอบอกด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า ไม่ได้มีเงินเป็นล้าน ตามที่ทุกคนเข้าใจ และนี่ก็คือคำพูดของแม่น้องชมพู่ ที่ได้มีการพูดถึง คดีของน้องชมพู่ ที่ได้บอกว่า คดีนั้นมีความคืบหน้า แต่ขอไม่เอ่ยถึง เพราะว่าไม่อยากจะให้การทำงานของตำรวจนั้น มันจะเสียหาย จะรอดูตำรวจ และรับฟังข่าวดีจากตำรวจ และได้มีการสรุปพูดถึงช่อง YouTube 3 ช่อง ที่ว่านี้ ก็คือช่องของจักกี ช่องเชฟยัน ช่องเมาเมากระจาย ซึ่งทางช่องของเรานั้นก็ได้มีการฟังแล้วเกิดอาการ ลุ้นอยู่ด้วยใจเต้นตุบๆว่าจะมีชื่อของช่องเราด้วยไหม ซึ่งเราก็ต้องขอยอมรับและสารภาพด้วยเลยว่า เมื่อก่อนนั้น เราได้มีการนำเสนอข่าวของแม่น้องชมพู่ด้วยเช่นกัน จากการรับข่าวสารที่ผิดไป และไม่ได้พิจารณาให้ดี เชื่อข้อมูลที่ได้มีการเผยแพร่ออกมาให้เราได้รับรู้ แต่จากการที่เราได้รับรู้และได้มองเห็นอีกด้าน ที่เรารับรู้นั้นมันไม่ใช่ อย่างที่เราได้รู้ ก็อยากจะขอบอกว่า ต้องขอโทษแม่น้องชมพู่จริงๆ จะให้ขอโทษกี่ครั้งก็ยอมในความผิดในครั้งก่อน หวังว่าแม่น้องชมพู่นั้นจะให้อภัยด้วยนะคะ และเราก็เชื่อว่า หลายๆคน หลายๆช่อง ก็ได้ออกมาขอโทษและสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป ซึ่งเราก็ขอรับผิด และ ขอยอมรับเลยว่า กล้าทำผิดก็กล้ายอมรับและขอโทษ อย่างเช่นที่หมอปลา ก็เคยได้สำนึก และขอโทษแม่น้องชมพู่เช่นกัน เราก็ขอโทษจากใจจริงๆนะคะแม่ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมคลิปเต็มๆของแม่น้องชมพู่ ได้จากทางช่อง YouTube แม่น้องชมพู่เฟมิลี่ ในชื่อคลิป เสร็จล่ะนึกว่าจะแน่กันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ